ตอนที่ 616 หลบหนี หันเซินไม่ได้ใช้พลังหยินหยางห่อหุ้มฝ่ามือของเขาเอาไว้ เพราะถ้าทำแบบนั้นเขาก็คงจะต้องตายไปด้วยแรงมหาศาลของกุ้ง lobster แล้ว Diversion หันเซินเคยฝึกวิชาที่เรียกว่า Diversion มาก่อน เขาไม่ได้ใช้เทคนิคในการสกัดกั้นพลังอะไรเลย เขาเพียงแค่ยืมแรงจากกุ้ง lobster เพื่อส่งให้เขากระเด็นออกไป แต่พลังของกุ้ง lobster นั้นมากเกินไป ถึงเขาจะดูดซับพลังของมันไว้ได้มากแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังได้รับพลังที่มหาศาล หันเซินรู้สึกว่าอวัยวะภายในและกระดูกของเขาได้รับความเสียหาย มีเลือดไหลออกมาจากปากของเขาเป็นจำนวนมาก แต่เสียงที่เขาได้ยินในหัวทำให้เขามีความสุขมาก นกยูงเนตรมรณะขั้นสุดยอดถูกฆ่า คุณได้รับวิญญาณอสูรนกยูงเนตรมรณะ เมื่อกินเนื้อของมัน คุณมีโอกาสได้รับ0 ถึง 10 Geno Point ขั้นสุดยอด แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่หันเซินจะมาฉลองให้กับการได้รับวิญญาณอสูรขั้นสุดยอด เขาเอามือจับที่หน้าอกของตัวเองที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็พยายามว่ายน้ำต่อไป ถ้าเขาขึ้นไปถึงผิวน้ำได้ เขาก็จะมีโอกาสรอดชีวิต แม้กุ้ง lobster จะแข็งแกร่งมาก แต่มันก็เป็น monster ทะเล หันเซินสามารถบินได้ ดังนั้นเขาสามารถหนีมันขึ้นไปบนฟ้าได้สบายๆ ไม่มีทางที่กุ้ง lobster จะทำอะไรเขาได้ หันเซินทำให้กุ้ง lobster โมโหมาก มันจับร่างที่ไร้วิญญาณอสูรของนกยูง แล้วก็พุ่งเข้ามาหาหันเซิน มันแทบจะมาถึงตัวของหันเซินในทันที จิ้งจอกสีเงิน ถ้านายไม่ทำอะไรสักอย่าง พวกเราทั้งคู่ก็จะต้องตายอยู่ที่นี่ หันเซินพูดกับจิ้งจอกขณะที่ลูบหัวมัน จิ้งจอกสีเงินดูสับสนมาก แต่แล้วสายฟ้าสีเงินก็ปรากฏขึ้นในตาของมัน จากนั้นมันก็ว่ายน้ำไปขวางทางกุ้ง lobster ไว้ และปลดปล่อยแสงสีเงินที่ดูน่ากลัวออกมา ในชั่วพริบตา แสงสีเงินก็ขยายและเริ่มถักกันเหมือนกับตาข่าย หันเซินกรีดร้อง จิ้งจอกสีเงินไม่ใช่แค่โจมตีกุ้ง lobster เท่านั้น แต่พลังของมันยังส่งผลถึงหันเซินด้วย สายฟ้าสีเงินขยายตัวในน้ำราวกับว่ามันไม่สนใจมิตรหรือศัตรู ขนของหันเซินลุกทั่วร่างด้วยความช็อก ตอนนี้มีเลือดไหลออกมาจากปากของเขามากขึ้น ตอนนี้หันเซินรู้แล้วว่าทำไมจิ้งจอกสีเงินถึงไม่ยอมใช้สายฟ้า เพราะพลังนี้จะไม่ฆ่ากุ้ง lobster แต่จะเป็นหันเซินแทน กุ้ง lobster เริ่มถูกไฟฟ้าช็อต ซึ่งจะทำให้ความโกรธของมันเพิ่มขึ้น ด้วยความโกรธทำให้มันหันไปสนใจจิ้งจอกสีเงินแทน แต่ก่อนที่มันจะได้ทำอะไร จิ้งจอกสีเงินก็เปลี่ยนทิศทางและว่ายน้ำหนีทันที มันว่ายได้รวดเร็วยิ่งกว่าหันเซิน เมื่อเห็นกุ้ง lobster หันไปสนใจจิ้งจอกสีเงิน เขาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง แต่เขาก็ยังมีความกังวลอยู่ เขากลัวว่าถ้ากุ้ง lobster ไล่ทัน มันอาจจะฆ่าจิ้งจอกสีเงินก็ได้ จิ้งจอกสีเงินยังเด็กอยู่ ไม่มีทางที่มันจะแข็งแกร่งเหมือนกับกุ้ง lobster สายฟ้าสีเงินที่มันปล่อยออกมาทำได้เพียงแค่ทำให้กุ้ง lobster หยุดชะงักไปชั่วครู่เท่านั้น มันไม่ได้มีผลที่รุนแรงเหมือนกับแสงสีฟ้าของนกยูง แม้ความเร็วของจิ้งจอกจะเหนือกว่าหันเส้นก็ตาม แต่มันก็ยังไม่พอที่จะหนีกุ้ง lobster ได้ ในชั่วพริบตา กุ้ง lobster ก็เคลื่อนที่ไล่มาราวกับ teleport ได้ มันมาอยู่ด้านหน้าของจิ้งจอกสีเงินแล้ว สายฟ้าสีเงินของจิ้งจอกถูกปล่อยออกมาอีกครั้ง มันช็อตกุ้ง lobster ที่อยู่ด้านหน้าแบบเต็มๆ ในเวลาเดียวกันจิ้งจอกสีเงินก็เคลื่อนที่หนีไปด้วย มันสามารถหนีกุ้ง lobster ไปได้อีกครั้ง ตอนนี้มันเริ่มทิ้งระยะห่างจากกุ้ง lobster อีกครั้ง พลังของสายฟ้าสีเงินไม่พอที่จะทำให้กุ้ง lobster บาดเจ็บได้ แต่มันก็พอที่จะทำให้กุ้ง lobster หยุดชะงักได้ชั่วครู่ และตอนนี้กุ้ง lobster ก็เริ่มไล่มาอีกแล้ว จิ้งจอกสีเงินปล่อยสายฟ้าเหมือนกับครั้งที่แล้วออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เหมือนว่ามันจะไม่ได้ผล กุ้ง lobster เริ่มจะชินกับมันแล้ว เมื่อกุ้ง lobster ไล่มาเป็นครั้งที่3สายฟ้าก็ทำอะไรมันไม่ได้ มันยื่นก้ามของมันตรงเข้าไปหาจิ้งจอก เพื่อที่จะฉีกมันเป็นชิ้นๆ จิ้งจอกสีเงินหลบการโจมตีที่เข้ามาอย่างกล้าหาญ แต่กระนั้นมันก็หลบไม่พ้น แม้จะหลบไม่ให้ถูกหนีบได้ แต่ก็ยังโดนกระแทกจากก้ามของกุ้ง lobster ร่างเล็กๆของมันถูกส่งกระเด็นไปเหมือนกับกระสุนปืนใหญ่ หันเซินกัดฟันและเรียกวิญญาณอสูร Rock Worm และชุดเกราะสัตว์เลี้ยงขั้นสุดยอดออกมา เขาสั่งให้ Rock Worm ไปขวางหน้ากุ้ง lobster เอาไว้ ในขณะที่มันกำลังจะโจมตีเล่นงานจิ้งจอกซ้ำ Rock Worm สีทองที่สวมชุดเกราะขั้นสุดยอด Berserk ของ God Sanctuary เขตหนึ่งถูกเรียกออกมาได้เพียง3วิ มันก็ถูกบดขยี้ด้วยพลังจากก้ามของกุ้ง lobster มันไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลย วิญญาณอสูร Rock Worm และชุดเกราะถูกทำลายไปตลอดกาล แต่การเสียสละของมันก็สามารถช่วยให้จิ้งจอกสีเงินหนีต่อไปได้หลายสิบเมตร ตอนนี้มันอยู่ห่างจากผิวน้ำแค่ไม่กี่เมตร หันเซินว่ายน้ำเร็วที่สุดเท่าที่เขาทำได้ เขาใช้วิญญาณอสูร Rock Worm และชุดเกราะสัตว์เลี้ยงเพื่อช่วยชีวิตจิ้งจอกสีเงินเอาไว้ในครั้งนี้ ตอนนี้เขาเสียมันไปแล้ว เขาจะไม่มีโอกาสได้ใช้มันได้อีก โธ่ Rock Worm และชุดเกราะสัตว์เลี้ยงที่น่าสงสาร พวกแกอยู่กับฉันมานาน พวกเราผ่านการต่อสู้นับครั้งไม่ถ้วน ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าพวกแกจะถูกกุ้ง lobster บ้านั่นฆ่าตาย แต่ไม่ต้องห่วง ฉันจะกลับมาแก้แค้นให้พวกแกแน่นอน สักวันฉันจะต้องฆ่ากุ้ง lobster ตัวนี้ และเอามันมาทำเป็นอาหารเพื่อเซ่นวิญญาณของพวกแก ไว้ฉันจะสร้างสุสานให้พวกแกด้วย หันเซินทั้งโกรธและเสียใจ เขาพยายามทำตัวเองให้สงบลง พวกเขายังมีโอกาสที่จะหลบหนีได้ แต่ทว่าตอนนี้กุ้ง lobster ก็ไล่ตามจิ้งจอกสีเงินได้ทันอีกครั้งหนึ่งแล้ว หันเซินไม่แน่ใจว่ากุ้ง lobster ไล่จิ้งจอกเพราะทำให้มันโกรธ หรือว่ามันแค่ต้องการล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดมากกว่ามนุษย์ เมื่อเห็นกุ้ง lobster ไปอยู่ตรงหน้าจิ้งจอกสีเงินอีกครั้ง หันเซินก็รู้สึกกังวล ถึงเขาต้องการจะช่วย แต่ไม่ว่าเขาจะทำยังไงมันก็ไม่มีความหมาย ไม่มีอะไรที่เขาจะทำได้ ไม่มีอะไรที่จะป้องกันการโจมตีของกุ้ง lobster ได้อีกแล้ว ทันใดนั้นจิ้งจอกสีเงินก็ปลดปล่อยสายฟ้าสีเงินอีกครั้ง ครั้งนี้สายฟ้าห่อหุ้มขนของมันเอาไว้ทุกเส้น กระแสสายฟ้าที่มหาศาลกำลังพุ่งออกมาจากตัวของมัน กุ้ง lobster มาขวางหน้าจิ้งจอกสีเงินอีกครั้ง มันยกก้ามขึ้นเตรียมที่จะจัดการเหยื่อของมัน สายฟ้าสีเงินที่จิ้งจอกสีเงินปล่อยออกมาเป็นเหมือนกับไอพ่นของจรวดทำให้จิ้งจอกเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วมันถูกส่งลอยออกมาจากน้ำทะเลและหนีรอดจากการโจมตีของกุ้ง lobster ได้ เฮ้ย ฮันเซนอึ้งเขาไม่คิดว่าจิ้งจอกสีเงินจะมีความสามารถแบบนี้มาก่อนแต่ตอนนี้จิ้งจอกสีเงินมันพุ่งหายไปแล้วหมายความว่าตอนนี้ฮันเซนจะต้องกลายเป็นเป้าหมายของกุ้ง lobster อีกครั้ง ฮันเซนไม่พูดอะไรอีกเพราะตอนนี้เขากลายเป็นเป้าหมายของกุ้ง lobster แล้วเขาต้องรีบช่วยเหลือตัวเองก่อน เขาว่ายน้ำด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่ทำได้โชคดีที่จิ้งจอกล่อกุ้ง lobster ออกไปไกลทำให้ฮันเซนมีระยะห่างมากพอที่จะหนีมัน บ้าเอ้ยถ้าเรารู้ว่าจิ้งจอกมีแผนที่จะทำแบบนั้นเราก็คงจะตั้งหน้าตั้งตาหนีไปไกลแล้ว ฮันเซนรู้สึกเจ็บปวดมากจริงๆเขาสามารถหนีได้โดยไม่ต้องหันไปสนใจจิ้งจอกแต่เขากลับยอมเสียสละวิญญาณอสูร ตอนนี้ฮันเซนอยากจะมีแขนเพิ่มอีกสัก2แขนเพื่อที่เขาจะได้ว่ายน้ำเร็วขึ้นตอนนี้กุ้ง lobster ว่ายน้ำมาอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตามันก็จะไล่ตามฮันเซนทันแล้วราวกับว่ามัน teleport ได้เลย เอาหน่อยเราต้องเร็วกว่านี้อีกแค่นิดเดียวก็จะขึ้นไปบนผิวน้ำได้แล้ว ตอนนี้กุ้ง lobster กำลังไล่ตามเข้ามาเรื่อยๆแล้วโอกาสที่กุ้ง lobster จะไล่เขาทันก่อนที่เขาจะหนีได้สูงจริงๆ ตอนที่617กลิ่นหอม กุ้ง lobster ไล่หลังฮันเซนมาด้วยความเร็วสูงฮันเซนไม่รู้ว่าเขาจะสามารถหลบการโจมตีของมันได้หรือเปล่าตอนนี้เขาไม่มีอะไรที่จะงัดออกมาเพื่อเสียสละอีกแล้วถ้าเขาหลบมันไม่ได้เขาก็น่าจะตายก่อนที่จะขึ้นไปถึงผิวน้ำได้ เขาใช้มือจับบริเวณหน้าอกขณะที่มีเลือดไหลออกมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้ฮันเซนกำลังสวมชุดเกราะแฟรี่ควีนอยู่ซึ่งเขาก็รู้ดีว่าเสี่ยงถูกโจมตีไม่ได้ ฮันเซนเรียกวิญญาณอสูรปักษาอัศนีสี่ปีกออกมา นกที่มีสี่ปีกปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเขา วิญญาณอสูรปักษาอัศนีสี่ปีกเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกก้ามของกุ้ง lobster บดขยี้เป็นชิ้นๆในชั่วพริบตาฮันเซนใช้เวลานี้เพื่อขึ้นไปบนผิวน้ำเขาเรียกวิญญาณอสูรปีกออกมาและก็บินหนีขึ้นฟ้าทันที ฮันเซนกำลังบินอยู่ในระดับความสูง 40 เมตรจากผิวน้ำแต่อยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมอย่างแรงกุ้ง lobster ขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาจากน้ำมันพุ่งขึ้นมาในอากาศนี่คงจะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายของมันแล้วมันพยายามจะคว้าตัวฮันเซนให้ได้ ความเร็วของปีกวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์เบอร์เซิร์กที่ทรงพลังยังไม่เร็วพอที่จะหนีกุ้ง lobster ได้แต่ดูแล้วมันน่าจะคว้าฮันเซนได้อย่างแน่นอน แต่ทว่าขาของฮันเซนก็มีพลังอันเหลือล้นเขาใช้วิชาเหยียบเมคาพุ่งออกไปด้านข้าง2 เมตรในชั่วพริบตาทำให้กุ้ง lobster โจมตีพลาด กุ้ง lobster ตกลงไปในน้ำทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ทั่วบริเวณนี้เหมือนกับมีอุกกาบาตตกลงไปในน้ำฮันเซนรีบบินขึ้นสูงโดยไม่ลังเลกุ้ง lobster ว่ายน้ำอยู่รอบๆเพื่อเฝ้ามองเขาอยู่สักพักในที่สุดมันก็ตระหนักได้ว่ามันไม่สามารถทำอะไรฮันเซนได้อีกมันก็คว้าซากของนกยูงและลากกลับลงทะเลลึกไป ควีนกระพือปีกพร้อมกับอุ้มจิ้งจอกสีเงินอยู่ในอ้อมแขน จิ้งจอกสีเงินดูสีหน้าไม่ค่อยดี ดูเหมือนมันจะอ่อนเพลียอยู่มาก เมื่อเห็นหันเซินกลับไปหา มันก็กระโดดขึ้นไปบนไหล่ของเขาทันที จากนั้นมันก็อยู่นิ่งๆไม่เคลื่อนไหว หันเซินยังคงไอและกระอักเลือดออกมาอย่างต่อเนื่อง อวัยวะภายในของเขาได้รับความเสียหายอย่างหนัก เขาเกรงว่าอาจจะต้องใช้เวลานานเลยกว่าจะฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเหมือนเดิม ไปกันเถอะ หันเซินกัดฟันขณะเอามือปิดบาดแผลตรงหน้าอกตลอดเวลา แม้จะเจ็บปวดทรมานมาก แต่เขาก็รีบออกจากบริเวณนี้ให้ได้ก่อน เมื่อบินไปได้สักพักและเห็นว่าสถานการณ์น่าจะปลอดภัยแล้ว ควีนก็เรียกวานของเธอออกมา หันเซินล้มตัวลงนอนบนหลังวาน จิ้งจอกสีเงินเอาหัวมุดอยู่แถวๆแขนของหันเซิน ในตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่ามันกำลังจะทำอะไร แต่ไม่นานนักเขาก็เห็นว่าจิ้งจอกสีเงินดึงรากบัวออกมา จากนั้นมันก็เริ่มเคี้ยวทันที นายมันจิ้งจอกไร้หัวใจ ขนาดฉันเจ็บหนักขนาดนี้ นายยังคิดจะขโมยไปกินอีกเหรอ หันเซินรู้สึกเจ็บจี๊ดที่หัวใจ แต่เขาก็ไม่มีแรงพอที่จะโวยจิ้งจอกหนักๆ แต่อีกไม่กี่วินาทีต่อมา หันเซินก็ต้องอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากจิ้งจอกสีเงินเคี้ยวรากบัวแล้ว มันก็เอามาป้อนให้หันเซิน หันเซินประหลาดใจเมื่อเห็นว่ามันไม่ได้กินเอง การที่มันป้อนให้หันเซินแบบนี้ แสดงว่ามันรักเขามาก แต่หันเซินก็รู้สึกไม่ดีที่จะต้องมากินอาหารที่โดนสัตว์เลี้ยงเคี้ยวไปแล้ว ในตอนแรกเขาก็เกือบที่จะปฏิเสธมัน แต่รากบัวแทบจะกลายเป็นของเหลวแล้ว มันคงไหลลงคอเขาทันที หันเซินรู้ดีว่ามันเสี่ยงมากที่จะกินรากบัวเข้าไปโดยไม่ศึกษาดูให้ดีก่อนว่ามนุษย์จะกินได้ไหม แต่ตอนนี้เขาได้แต่ต้องทำใจ เขายอมกินมันเข้าไปโดยไม่คิดอะไรมาก หลังจากกินมันเข้าไปแล้ว เขาก็รู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า เหมือนมีพลังงานกำลังไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายของเขา บาดแผลที่เขากำลังเจ็บปวดทรมานค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้อัตราการเต้นของหัวใจเขาเริ่มสงบลง หันเซินรีบใช้ศาสตร์ตงเสวียนทันที เขาดูดซับพลังงานจากรากบัวเพื่อฟื้นพลัง วิชากายหยกของเขาถูกจำกัดอยู่ เขาสามารถปลดล็อกยีนได้แค่ขั้นแรก การปลดล็อกขั้นที่2แทบจะเป็นไปไม่ได้ใน God Sanctuary เขต2นั่นเป็นเหตุผลที่เขาจะต้องหันมามุ่งเน้นฝึกศาสตร์ตงเสวียนแทน ศาสตร์ตงเสวียนมีผลดีต่อระบบการหายใจ ตอนนี้การเผาผลาญพลังงานภายในเซลล์ของเขาเพิ่มสูงขึ้น อาการบาดเจ็บและบาดแผลของเขาเริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เซลล์ที่เกิดใหม่เข้าไปแทนที่เซลล์เก่า ซึ่งทำให้แผลของเขาหายเร็วยิ่งขึ้น ต้องขอบคุณสารอาหารจากรากบัว ไม่งั้นศาสตร์ตงเสวียนคงจะไม่สามารถรักษาเขาได้เร็วขนาดนี้ ตอนนี้เซลล์ในร่างกายของเขาแทบจะเป็นเซลล์ใหม่ทั้งหมด เขารู้สึกสดชื่นมาก หลังจากที่ใช้ศาสตร์ตงเสวียนดูดซับพลังงานจากรากบัว ร่างกายของเขาดูขาวและเนียนมากขึ้น กลิ่นของเขาหอมสดชื่น จิ้งจอกสีเงินที่นั่งอยู่ข้างๆหันเซินใช้จมูกสูดดมกลิ่นใหม่ของเจ้านายมันอย่างสนุกสนาน ควีนสังเกตเห็นรากบัวทั้งสองอัน และเธอก็รู้ได้ทันทีว่ามันมาจากไหน แต่เมื่อเห็นจิ้งจอกสีเงินเอามันไปป้อนให้หันเซินทำให้เธอได้แต่เฝ้าดูด้วยความสงสัย ในตอนแรกอาการบาดเจ็บของหันเซินค่อนข้างหนัก สีหน้าของเขาดูซีดมาก แต่ตอนนี้ทั้งๆที่เวลาผ่านไปไม่นาน สีหน้าของเขากลับดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สีหน้าของเขาเริ่มกลับมาเหมือนปกติ ผิวหนังของเขาเริ่มเปล่งประกาย หน้าตาของเขาดูขาวแล้วก็มีเลือดฝาดเล็กน้อย มันดูพิเศษจริงๆ เมื่อเห็นหันเซินตอนนี้ มันก็ช่วยไม่ได้ที่ควีนจะคิดแบบนี้ เมื่อเธอเห็นรูปลักษณ์ใหม่ของเขา เธอก็คิดว่ามันเหมาะกับเขามาก ใบหน้าของหันเซินคมเหมือนกับรูปปั้นแกะสลัก บวกกับผิวที่ขาวเนียนทำให้เขาดูมีออร่ามาก ควีนรู้สึกอิจฉาเขาเล็กน้อย แต่ยังไงเธอก็เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องรูปลักษณ์อยู่แล้ว นี่จะต้องเป็นผลของวิชาไฮเปอร์จิโนอะไรบางอย่าง หรือบางทีมันอาจจะเป็นผลจากรากบัว ควีนคิด แต่ทันใดนั้นอยู่ๆก็มีกลิ่นหอมสดชื่นมาเตะจมูกของเธอ ทำให้เธอรู้สึกราวกับว่าเธอกินผลไม้แห่งชีวิตเข้าไป รูขุมขนของเธอเปิดออกทั้งหมด เกิดอะไรขึ้น ควีนมองหันเซินด้วยความสับสน หลังจากที่เธอได้กลิ่น วิชาหมากล้อมสวรรค์ของเธอก็มีปฏิกิริยา เหมือนมันเริ่มดูดซับกลิ่นหอมๆนี้เข้าไป ควีนไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น เธอไม่คาดคิดเลยว่ากลิ่นหอมนี้จะมีผลกับหมากล้อมสวรรค์ ถ้าเธอไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้ด้วยตัวเอง ถึงจะมีคนมาบอกเธอ เธอก็ไม่มีทางเชื่อเลยว่ามันคือเรื่องจริง แต่สิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือกลิ่นนี้มันยังช่วยพัฒนาหมากล้อมสวรรค์ของเธอได้อีกด้วย เธอฝึกหมากล้อมสวรรค์มาเป็นเวลานานแล้ว และมันเริ่มจะมาถึงทางตัน แม้ควีนจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เธอจะไม่ปล่อยให้โอกาสแบบนี้หลุดลอยไปแน่ เธอรีบเข้ามานั่งใกล้ๆหันเซินเพื่อที่เธอจะได้ดูดซับพลังจากเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ แสงสีม่วงที่ห่อหุ้มร่างกายของเธออยู่เริ่มสว่างมากขึ้น มันกำลังดูดซับพลังจากกลิ่นหอมรอบๆตัว ในที่สุดแม้แต่ตัวเธอเองก็เริ่มมีกลิ่นหอมคล้ายๆกับหันเซินแล้ว ปกติรูปลักษณ์ของควีนมักจะทำให้เธอดูเป็นคนเย็นชา แต่ตอนนี้เธอดูน่ารักมากขึ้น เธอดูเปล่งประกาย ถ้าใครได้เห็นเธอแบบตอนนี้ก็คงจะอึ้งไปเลย ไม่ว่าใครต่างก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะมีหน้าตาแบบเธอ รากบัวนี้จะต้องมีคุณประโยชน์ต่อผู้หญิงอย่างมากอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ผู้ชายเองก็น่าจะได้ประโยชน์เหมือนกัน แต่ควีนมั่นใจว่าผู้หญิงจะได้รับประโยชน์จากมันมากกว่า รากบัวสองอันนี้จะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ทั้งสารอาหารและคุณค่าทางยามันสูงอย่างไม่น่าเชื่อ การที่หันเซินดูดซับพลังของมันด้วยศาสตร์ตงเสวียนทำให้ศาสตร์ตงเสวียนของเขาก้าวหน้าขึ้นไปอีกระดับแล้ว ตอนที่ 618 วิญญาณอสูรนกยูงเนตรมรณะ ศาสตร์ตงเสวียนดูดซับพลังงานและสารอาหารจากรากบัวเข้าไปในเซลล์ของหันเซิน ตอนนี้ร่างกายของเขากำลังผลิตเซลล์ใหม่ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นมันก็เข้าไปแทนที่เซลล์เก่าที่ได้รับความเสียหาย นอกจากร่างกายของเขาจะบริสุทธิ์กว่าที่เคยแล้ว ศาสตร์ตงเสวียนยังพัฒนาขึ้นไปอีกระดับด้วย ยิ่งศาสตร์ตงเสวียนพัฒนาขึ้นไปเท่าไหร่ กลิ่นของหันเซินก็ยิ่งหอมขึ้นเรื่อยๆ แต่มันไม่ใช่กลิ่นที่เข้มข้นอะไร มันเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายมาก หันเซินไม่รู้ว่าทำไมศาสตร์ตงเสวียนถึงได้ทำให้เขามีกลิ่นหอมแบบนี้ แต่นี่ก็เป็นเหมือนสิ่งที่มีประโยชน์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาฝึกศาสตร์ตงเสวียน เขาก็จะมีกลิ่นแบบนี้ตลอด ในช่วงแรกเขาก็สงสัยเกี่ยวกับกลิ่นนี้มาก แต่หลังจากฝึกไปนานๆแล้ว เขาก็เริ่มที่จะชินกับมัน แต่ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าควีนกำลังดูดซับกลิ่นของเขาเข้าไป ไม่เพียงแค่นั้น หมากล้อมสวรรค์ของเธอก็ยังพัฒนาขึ้นด้วย หัวใจของควีนเต้นรัว เธอช็อกมากเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ตอนนี้ทั้งหมดที่เธอทำก็คือการสูดดมกลิ่นของหันเซินเข้าไปให้มากที่สุด เพื่อที่หมากล้อมสวรรค์ของเธอจะได้พัฒนา เมื่อรากบัวถูกดูดซับจนสมบูรณ์แล้ว บาดแผลของหันเซินก็หายสนิทแล้ว เขารู้สึกว่าเขามีพลังงานเต็มเปี่ยมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อหันเซินลืมตาขึ้นมาเขาก็เห็นว่าควีนกำลังเพ่งสมาธิฝึกวิชาอยู่ เขาประหลาดใจ เพราะตอนนี้รอบๆตัวเธอเต็มไปด้วยแสงสีเหลือง เธอดูงดงามมาก เธอดูเปล่งประกายราวกับเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ แต่มันมีอะไรแปลกๆ ด้วยประสาทสัมผัสอันเหนือชั้นของเขา หันเซินมองเห็นว่ากลิ่นหอมของเขากำลังถูกออร่ารอบๆตัวเธอดูดเข้าไป นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดา แถมควีนตอนนี้ก็ไม่เหมือนกับควีนที่เขารู้จักก่อนหน้านี้ หลังจากที่หันเซินลองเข้าไปใกล้ๆเธอดู เขาก็พบว่าตอนนี้กลิ่นของเธอไม่ต่างจากกลิ่นของเขาตอนที่ฝึกศาสตร์ตรงเสวียนเลย หันเซินเฝ้าดูเธอ เขาสังเกตเห็นว่าตอนนี้ร่างกายของเธอกำลังเปลี่ยนแปลงไป เซลล์ภายในร่างกายของเธอเองก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ตอนนี้ร่างกายของเธอเป็นประกายระยิบระยับ แต่นั่นไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะเธอยังสวมชุดเกราะวิญญาณอสูรเกล็ดโลหิตอยู่ แต่เขาสามารถมองเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของเธอได้ราวกับภาพเอ็กซเรย์ แต่ถึงเขาจะมีภาพเอ็กซเรย์ การเปลี่ยนแปลงระดับเซลล์ของมนุษย์ก็ยากที่ตาของมนุษย์ปกติจะมองเห็น แต่ทว่าหันเซินกลับมองเห็นมันจริงๆ เขาเห็นว่าร่างกายของเธอกำลังเปลี่ยนแปลงไป นี่เป็นเรื่องที่พิศวงมาก เขามองเห็นได้แม้กระทั่งชี่กงที่ควีนกำลังฝึกอยู่ หันเซินมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน เขาสามารถเห็นมันได้ทุกรายละเอียด แม้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ตาม ไม่มีอะไรที่หลบซ่อนจากสายตาของเขาได้ ด้วยความสามารถนี้ถึงเขาจะยังไม่รู้เกี่ยวกับมันแน่ชัด แต่ตอนนี้เขาก็สามารถมองเห็นรายละเอียดของวิชาที่ควีนกำลังฝึก และเขาก็สามารถเรียนรู้มันได้ ตอนนี้หันเซินเหมือนกับกำลังอยู่ในภวังค์ เมื่อเขารู้สึกตัวอีกทีเขาก็พบว่าสิ่งที่เขามองเห็นไม่ได้เกิดจากตามอง กลิ่นมันจะต้องเป็นกลิ่นของเธอแน่ๆ ฮันเซนประหลาดใจที่เขาสามารถรู้รายละเอียดของวิชาที่ควีนฝึกอยู่ได้ก็เพราะกลิ่น เมื่อเขาดมกลิ่นเข้าไป เขาก็สามารถล่วงรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของควีนราวกับตาเห็น มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่านี่ก็เป็นความมหัศจรรย์ของศาสตร์ตงเสวียน ฮันเซนมองควีนด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน หมากล้อมสวรรค์ที่เป็นสุดยอดวิชาลับ แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรลับสำหรับฮันเซนอีกแล้ว ตอนนี้เขาเห็นมันทุกรายละเอียด ในขณะที่ฮันเซนกำลังใช้ความคิด เขาก็รู้สึกว่าศาสตร์ตงเสวียนของเขาเริ่มทำงานขึ้นมาอีกแล้ว แต่มันเริ่มทำงานในวิธีที่แตกต่างไปจากปกติ มันกำลังไหลไปตามกระแสพลังของควีน เขาสังเกตเห็นว่ามันกำลังลอกเลียนแบบวิชาหมากล้อมสวรรค์ของเธออยู่ กระแสพลังภายในร่างกายของฮันเซนกำลังเชื่อมต่อกับกลิ่นของควีน ซึ่งมันทำให้เขาเข้าใจหมากล้อมสวรรค์มากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าควีนรู้ว่าเราขโมยวิชาลับของหมากล้อมสวรรค์ของเธอแล้วก็ เธออาจจะฆ่าเราก็ได้ ฮันเซนรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมา หมากล้อมสวรรค์ของควีนยังคงพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง พลังของเธอพัฒนาขึ้นไปอีกระดับ เมื่อเธอดูดซับกลิ่นหอมรอบๆไปจนหมดแล้ว เธอก็ลืมตาขึ้นมา เธอดูมีความสุขมาก แต่เมื่อเธอเห็นว่าฮันเซนกำลังยืนอยู่ข้างหน้าเธอ และจ้องมองเธอตาไม่กระพริบ เธอก็หน้าแดงขึ้นมา ฮันเซนอึ้งไปชั่วขณะ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเธอทำหน้าแบบนี้ ผู้หญิงที่เย็นชาแบบเธอทำใบหน้าที่เขินอายได้น่ารักแบบนั้น เขาเองก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่ตอนนี้ใบหน้าของเธอราวกับเทพธิดา ไม่ว่าผู้ชายคนไหนมาเห็นก็ต้องตาค้างแน่ ควีนรู้สึกผิดเกี่ยวกับการที่เธอไปดูดซับกลิ่นของฮันเซนเข้าไปโดยไม่ได้บอกเขาก่อน นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงได้รู้สึกอับอาย เธอมองฮันเซนแต่อยู่ๆเธอก็ลุกขึ้นมาจับหูของฮันเซนและพูดใส่หูของเขาเสียงดัง นายลงไปทำอะไรในทะเล ฮันเซนได้สติกลับมาอีกครั้งเมื่อควีนบิดหูของเขา ตอนนี้ควีนหน้าแดงมาก เธอปล่อยหูของเขาและกลับไปทำสีหน้าที่เย็นชาเหมือนกับปกติ จากนั้นเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ฉันกำลังถามว่านายไปทำอะไรในทะเล ฮันเซนเอามือจับหูของเขาพร้อมกับตอบคำถาม คุณไม่เห็นเหรอ ผมหนีตายขนาดนั้นผมไม่ได้อะไรเลย โชคร้ายที่ผมทำพลาดจนเกือบจะเอาชีวิตไปทิ้งแล้ว ควีนขมวดคิ้วขณะที่จ้องมองฮันเซน เธอไม่รู้เลยว่าครั้งนี้เขาพูดความจริงหรือโกหกกันแน่ แต่เมื่อเธอมองดูสีหน้าของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้อะไรเลยจากการลงไปในทะเลจริงๆ แต่ตอนนี้สิ่งที่ควีนสนใจยิ่งกว่าเรื่องที่เขาลงไปในทะเลก็คือ กลิ่นหอมรอบๆตัวของฮันเซนตอนนี้ เธอคิดว่าอาจจะเป็นเพราะรากบัวที่เขากินเข้าไป เหมือนว่าฮันเซนจะย่อยสารอาหารและพลังงานจากรากบัวไม่หมด ทำให้พลังงานบางส่วนถูกเธอดูดซับไว้แทน แต่นี่เป็นแค่ความคิดของควีนเท่านั้น เธอยังคงต้องค้นหาความจริงต่อไป นายฝึกวิชาอะไรงั้นเหรอ ทำไมนายถึงได้มีกลิ่นแปลกๆ ควีนถามลองเชิงไป กลิ่นแปลกๆ ผมน่ะเหรอ หันเซินแบมือทั้งสองข้าง เขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ และมองควีนพร้อมกับรอยยิ้ม ควีนมองหันเซินด้วยสีหน้าจริงจัง แต่หลังจากนั้นเธอก็หันหน้าไปทางอื่นและก็เลิกสนใจเขา หันเซินกำลังโกหกหน้าตาย เธอรู้เรื่องนี้ดี ตลอดเวลาที่เธอถามอะไรเขา เขามักจะปกปิดความจริงบางส่วนเอาไว้เสมอ ในใจเธอเชื่อว่ามันเป็นเพราะรากบัวที่เขากินเข้าไป หรือไม่ก็วิชาอะไรบางอย่างที่เขากำลังฝึกอยู่ แต่เธอก็ยังไม่เคยได้ยินว่ามีวิชาอะไรที่สามารถช่วยให้วิชาของคนอื่นพัฒนาได้มาก่อนเลย ไม่ว่ายังไงหันเซินก็ไม่มีทางบอกความจริงให้เธอรู้เด็ดขาด เพราะเขากลัวว่าถ้าบอกไปเธออาจจะฆ่าเขาปิดปากก็ได้ หันเซินยังจำได้ดีเกี่ยวกับสิ่งที่หวงฟูผิงชิงเคยบอกเขาไว้ ในจักรวาลนี้มีเพียงคนสองคนเท่านั้นที่รู้วิชาหมากล้อมสวรรค์ คนแรกก็คือภรรยาของหัวฟูสงเฉิง ฟูชิงเหมย ส่วนอีกคนก็คือควีน แต่ว่านับแต่วันนี้เป็นต้นไป คนที่รู้วิชานี้ได้เพิ่มเป็น3คนแล้ว แต่กระนั้นหันเซินก็ยังไม่คิดจะทุ่มเทเวลาไปฝึกหมากล้อมสวรรค์ เพราะเขายังเชื่อว่าศาสตร์ตงเสวียนเป็นวิชาที่ดีกว่า ขนาดเขายังฝึกไม่สำเร็จสักขั้นก็ยังวิเศษขนาดนี้ ทำให้เขาอยากจะรู้ว่าถ้าฝึกสำเร็จมันจะสุดยอดขนาดไหน หันเซินต้องการปลดล็อกยีนขั้นแรกของวิชานี้ และดูให้เห็นกับตาว่าศาสตร์ตงเสวียนเป็นวิชาที่สุดยอดขนาดไหน หลังจากที่หันเซินหยุดคิดเพ้อฝัน เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขาเพิ่งจะได้รับวิญญาณอสูรขั้นสุดยอดมา นี่เป็นวิญญาณอสูรขั้นสุดยอดดวงแรกที่เขาได้ใน God Sanctuary เขต2 ประเภทของวิญญาณอสูรนกยูงเนตรมรณะขั้นสุดยอด หน้าไม้ สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ